คุณผู้ชมตำบลห้วยโรงและไผ่โทนอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากจากฝนตกต่อเนื่องค่ะ จากฝนที่ตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านนานผ่านมาในอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายหมู่บ้านโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลห้วยโรงและตำบลไผ่โทนและตำบลร้องเข็มสะพานบางแห่งถูกน้ำท่วมไม่สามารถใช้งานได้เลยค่ะโดยศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดแพร่ได้ออกประกาศแจ้งเตือนเมื่อเวลา แปดนาฬิกาวานนี้คือวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ประชาชนพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากหลังตรวจวัดปริมาณฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่าที่สถานีบ้านครก นาดทาตำบลห้วยโรงวัดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรส่งผลให้มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนค่ะ
ทางด้านของนางเทียบดาวตะไมผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลร้องเข็มอำเภอร้องกวางเผยว่าฝนตกในช่วงกลางดึกทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทางการเกษตรน้ำเริ่มล้นฝายประมาณช่วงเช้าเป็นลำน้ำจากแม่น้ำแม่คำมีที่ไหลมาจากพื้นที่ตำบลห้วยโรงและตำบลไผ่โทนอำเภอร้องกวางแต่ตลอดเส้นทางจะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรโดยแม่น้ำสายนี้จะไหลลงสู่แม่น้ำยม
ทางนี้ทางศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ได้กำชับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและศูนย์บัญชาการอำเภอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมรายงานสถานการณ์ให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ทราบอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำอีกค่ะ เห็นภาพแบบ